สนับสนุนรายการโดย PTT Group PTT Global Chemical ไทยออยล์ เรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์ นกแอร์
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันกับ The Doctors Variety นะครับ Variety สุขภาพดีๆนะครับ เจอกันแบบนี้กับผมอันปุนาถกุลผลินนะครับ มาแต่ละทีก็มีเรื่องน่าสนใจมาฝากกันเกี่ยวกับสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพความงามโอ้ยสารพัดเลยนะฮะวันนี้ครับก็ก่อนนั่งจัดรายการนี้ก็นั่งจับๆอยู่นะฮะเป็นเรื่องปกติของคนเรานะครับ ก็ดูกระจกปุ๊บก็ในยุคนี้นะฮะผมว่าหลายคนก็เป็นครับจับนู่นนี่นั่นลองแอบยกดูแล้วก็สงสัยว่าถ้าเป็นแบบนั้นขึ้นอีกหน่อยนึงจะเป็นยังไงนะตรงนี้มันเหี่ยวไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งครับซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนความงามต่างๆบนใบหน้า จุดหนึ่งซึ่งหลายคนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆเลยคงจะหนีไม่พ้น ติ้งดิ้งจมูกของเรานี่เองนะครับวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับตามที่คุณผู้ชมนี่แหละอยากให้เราหาผู้เชี่ยวชาญมานะครับว่าถ้าหากว่าอยากจะเสริมจมูกเสริมด้วยซิลิโคนดีหรือเสริมด้วยฟิลเลอร์ดีโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีหลายตัวเลือกนะครับมันมีข้อดีข้อเสียความน่าสนใจแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวมาเจอกันกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันแต่ว่าตอนนี้ไปดูแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆกันก่อนดีกว่ามีเรื่องน่าสนใจมาฝากกันในแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆกันด้วยว่าอ้าวแล้วใครไม่เหมาะหรือเหมาะกับการเสริมจมูกในแบบไหนบ้างคนไหนเหมาะกับซิลิโคนและคนไหนเหมาะกับฟิลเลอร์ครับ
แอปพลิเคชันดีๆเพื่อสุขภาพวันนี้มีความรู้เรื่องของการเสริมจมูกมาฝากกันค่ะ ใครกันนะที่จะเป็นผู้ที่ไม่เหมาะกับการเสริมจมูก การผ่าตัดตกแต่งหรือเสริมจมูกสามารถทำได้ทั้งเพิ่มขนาด ลดขนาด ปรับเปลี่ยนรูปทรง ปรับรูปร่าง ทำให้รูจมูกเล็กลง และแก้ไขความพิการของจมูก อันเนื่องมาจากการพิการโดยกำเนิด หรือจากอุบัติเหตุ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความสวยงามของรูปทรงจมูกปรับจมูกให้รับกับใบหน้า หรือทำให้โหงวเฮ้งดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเสริมจมูกก็ยังมีข้อยกเว้นสำหรับบางคนนะคะ ที่มีโอกาสจะไม่เหมาะกับการเสริมจมูกเป็นอย่างยิ่ง ใครบ้างต้องมาติดตามกันค่ะ ผู้ที่ไม่เหมาะเลยกับการเสริมจมูกก็คือผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้รุนแรง มีน้ำมูกไหลตลอดเวลา เพราะนั่นก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้แผลผ่าตัดติดเชื้อได้ ผู้ที่มีเลือดออกผิดปกติ หรือเกล็ดเลือดต่ำกว่าปกติ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการเลือดไหลไม่หยุด ผู้ที่ชอบเล่นกีฬาที่มีการกระทบกระเทือน ซึ่งอาจทำให้เกิดการกระแทกอย่างรุนแรง หรือนักกีฬาประเภทวอลเลย์บอล ฟุตบอล บาสเกตบอล ตะกร้อ ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือมีภาวะภูมิต้านทานต่ำ เช่น ผู้ป่วยโรคเอดส์ ผู้ที่คาดหวังนะคะว่าจะได้รูปทรงของจมูกที่สวยเลิศเหมือนในฝันเหมือนอย่างที่ตั้งใจ การันตีเลยค่ะว่าไม่มีใครนะคะ ได้ในสิ่งที่หวัง 100% แล้วคุณล่ะคะ พร้อมหรือยัง เข้าข่ายหรือเปล่าที่ไม่เหมาะกับการเสริมจมูก
และนั่นก็คือแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆนะครับที่เอามาฝากกันให้พวกเราได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสารพัดเลยนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องความงามอย่างเดียวนะครับส่วนตอนนี้ครับคำถามจากคนดังของเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นใครและจะพูดเรื่องอะไรนะครับกับคนดังถามหมอดังตอบครับ
ครับผมปลานะครับ วันนี้อยากจะถามดร Variety นะครับ ว่าการเสริมจมูกเนี่ยแบบใส่ซิลิโคน หรือว่าเติมฟิลเลอร์แบบไหนจะดีกว่ากันครับ
ดูเหมือนว่าใครๆก็สนใจเรื่องนี้นะครับแน่นอนผมว่าคุณผู้ชมก็อยากรู้ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวกลับมาครับเราหาคำตอบให้ทั้งคนดังและก็ทั้งคุณผู้ชมพร้อมๆกันกับคุณหมอคนเก่งคุณหมอคนดังของเราด้วยสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เอาละครับคุณผู้ชมได้เวลาแล้วนะครับสำหรับการหาคำตอบเราก็จะมาทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องของการศัลยกรรมจมูกกันนะครับซึ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญมาฝากกันนะครับคุณหมอคนเก่งคนดังของเราครับ
คุณหมอดังประจำวันนี้ นายแพทย์นพรัตน์ รัตนวราหะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่ง ประวัติคุณหมอดัง จบจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Certificate in Plastic Surgery Prince of Wales Sydney ประเทศออสเตรเลีย
นั่งอยู่กับผมแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้คุยเรื่องจมูกเลยฮะศัลยกรรมจมูกหรือพูดกันสั้นๆง่ายๆก็คือทำจมูกนี่แหละฮะ
ครับผม
ครับผมคงต้องถามคุณหมอก่อนเลยว่ามันมีวิธีการทำได้กี่แบบล่ะครับกับการเสริมจมูกหรือทำจมูกตรงนี้
ฮะ ครับ ครับผม ฮะ ซึ่งปัจจุบันต้องยอมรับว่าเหมือนทางด้านศัลยกรรมเนี่ยนะฮะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับคือคนก็จะทำกันมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนื่องด้วยความพัฒนาความก้าวหน้าทางด้านทางการแพทย์เองก็ตามหรือว่า
ครับ ครับ
เทคนิคใหม่ๆของหมอนะฮะที่ทำเลยทำให้ผลข้างเคียงมันน้อยความนิยมก็เลยเยอะขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันในช่วงของประมาณสัก2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการบูมในเรื่องของฟิลเลอร์เกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเนี่ย
ครับ อืม
มันค่อนข้างจะเรื่องยาวหน่อย ถ้าจะอธิบายอย่างละเอียดอาจจะยากนะครับ
ครับ
ก็คือการเสริมจมูกเราจะแบ่งออกเป็น สองกลุ่มใหญ่ๆนะฮะถ้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มของสารเติมเต็มนะฮะสารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์เนี่ยนะครับก็จริงๆคำว่าฟิลเลอร์เนี่ยมัน มีกว้างขวางนะฮะมันกว้างขวางมากว่ามันคืออะไรบ้างนะฮะ
คือมันไอ้ฟิลเลอร์มันอยู่ที่มันเอาอะไร fill เข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับฟิลเลอร์คือเป็นชื่อรวมว่าฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มแต่จริงๆมันมีอะไรบ้างเนี่ย
ครับ อืม
จริงๆแล้วในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะสารที่ยอมรับมีตัวเดียวเท่านั้นที่ถูกต้องแล้วก็ผ่านทางอย.อะไรเรียบร้อยนะฮะก็คือตัวของไฮยาลูรอนนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะฮะจริงๆแล้วแต่อันนี้เป็นกลุ่มของเขาเรียกว่าที่ไม่ถาวรนั่นคือว่า
อืม ครับ อืม
มันจะสลายเองได้แต่ถามว่าสารตัวที่หนึ่งที่ว่าเนี่ยนะฮะมันสลายจริงๆไหมเนี่ยมันไม่ได้สลายจริงๆนะครับคือส่วนใหญ่แล้วมันจะกระจายออกข้าง
อ
นะฮะกระจายออกืข้างแล้วมันก็สลายแค่บางส่วนนะฮะดังนั้นเนี่ยการใช้ฟิลเลอร์มาเสริมจมูกเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนักยกเว้นว่าเราเสริมแค่นิดเดียวนะฮะเช่น
ม
คนที่จมูกโด่งอยู่แล้วแต่ขาดจุดนิดจุดหน่อยนิดเดียวนะฮะเราสามารถจะเติมฟิลเลอร์เข้าไปได้แต่ถ้าหากว่าจะต้องเติมเยอะๆนะฮะแต่ถ้าเติมเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะดูสวยอยู่ชั่วคราวนะฮะสักระยะหนึ่งต่อมาเนี่ย
ครับ อืม
มันจะกระจายปุ๊บนะฮะก็จะดูเหมือนจมูกโตๆหนาๆบวม
อ๋อคือสมมุติว่าเราอยากได้จมูกสำหรับคนที่สมมุติว่า
ๆครับ
ไม่ค่อยมีดั้งอย่างนี้นะเอาพูดกันแบบง่ายๆเลยแล้วเราอยากจะทำขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างจะเยอะ
ฮะฮะ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยฮะฉีดฟิลเลอร์ขึ้นมาปุ๊บ
เยอะมาก
ฉีดมาปุ๊บตอนแรกก็อาจจะแบบ
ฮะ สวยฮะ
แหลมสวยเชียวแหละเธอแต่ว่าคุณหมอบอกว่าได้แค่ช่วงเดียว
ครับครับครับ ช่วงเดียว
ช่วงเดียวเนี่ยสัก
ฮะ แล้วแต่ครับคือเขาจะเข้าใจว่ามันสลายอาจจะ3เดือน4 เดือน 6
โอ้ 3 เดือนเองเหรอฮะ
ใช่ครับอาจจะ3เดือน4เดือนหรือบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นขึ้นกับแต่ละบุคคล
ครับ
พอมันกระจายออกข้างปุ๊บบางทีคนไข้เข้าใจผิดว่า
อืม
มันสลายเขาก็ไปฉีดเติมอีก
ครับ
พอฉีดเติมยิ่งเติมยิ่งเติมนะฮะก็ยิ่งหนาบวมขึ้นซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
การแก้ไขมีทางเดียวคือต้องผ่าตัดแล้วไปขูดออก
โอ้ย
การฉีดเพื่อไปสลายอาจจะสลายได้แค่นิดเดียว
มะเหรอฮะถึงขนาดต้อง
ใช่ครับ
กรีดแล้วไปขูดออกเลยเหรอฮะอ๋อผมนึกว่าอันนั้นมันแบบส่วนใหญ่เวลาเราจะได้ยิน
ผ่าตัด ใช่ครับผ่าตัด ครับว่า
มักจะเป็นซิลิโคน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆฟิลเลอร์ก็มีผล
ใช่ครับ ครับใช่
ความเสี่ยงแบบนั้นได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงฟิลเลอร์ตัวที่1ก็คือกลุ่มของไฮยาลูรอนไปแล้วนะฮะตัวอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ถูกต้องนักนะฮะกลุ่มของ
ครับ ครับ
semi permanent นะครับพวก polyacrylamide นะฮะพวกนี้เนี่ยพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะไปสร้างพังผืดแล้วก็แข็งแล้วก็เวลาที่ต้องผ่าตัดแก้ไขเนี่ยยิ่งยุ่งยากกว่าตัวแรกด้วยซ้ำนะครับนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ตัวอื่นนะฮะในเรื่องของสารเติมเต็มมันก็จะมีตัวใหม่มาเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสารที่ไม่ได้ผ่านอย.นะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกต้อง
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือผลไม่ดีและอาจจะมีอันตรายด้วยนะครับ
อืม
และยังมีสารแปลกๆอีกเยอะที่คนอาจจะแอบนำเข้ามาฉีดกัน
ครับ
นะครับ อาจจะไปฉีดประเภทของเสริมสะโพกเสริมหน้าอกซึ่งต้องบอกว่าฟิลเลอร์ที่แท้จริงที่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะไม่มากพอที่สามารถจะไปฉีดเสริมหน้าอกหรือเสริมสะโพกได้เพราะถ้าฟิลเลอร์ที่ถูกต้องนะครับราคาจะสูงมาก
อืมพอไปฉีดเสริมหน้าอกหรือเสริมสะโพกเนี่ยมันจะต้องใช้ปริมาณเยอะมากเพราะฉะนั้นจะแพงมาก
นะฮะ ต้องใช้เยอะมากใช่ครับ แพงมากซึ่ง สารอื่นๆที่เข้ามาฉีดเนี่ยมักจะเป็นสารที่ไม่ถูกต้องอาจจะเป็น ฟิลเลอร์ที่ไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์หรือของปลอมเลยก็มี
อืมซึ่งแน่นอนว่าพอมันไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์แล้วฟังดูเป็นของปลอมก็ต้องเป็นอันตรายอยู่แล้ว
นะฮะใช่ ครับ ครับ อันตรายและยิ่งถ้าไปเจอ หมอเถื่อนนะครับหรือหมอกระเป๋าหิ้วซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีความรู้พื้นฐานทางด้านโครงสร้างของอวัยวะร่างกายเราเส้นเลือดอยู่ตรงไหนกล้ามเนื้ออยู่ไงเขาไม่ทราบเขาใช้วิธีการดูและจำมาไงฮะเขาก็จะไม่ทราบรายละเอียดจริงๆว่าข้างในเนี่ยเนื้อมันเป็นยังไงนะเขาทำฉีดไปอย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้หรอกว่ามันต้องหลบอะไรระวังอะไร
ครับหมอกระเป๋า อืม ครับ
นะนอกจากวิธีการฉีดที่อันตรายแล้วสารที่เขามาใช้ฉีดเนี่ยอันตรายด้วย
อืม
นะฮะซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นสารแปลกปลอมพอฉีดเข้าไปปุ๊บร่างกายเราจะรับไม่ได้นะฮะก็จะสร้างพังผืดขึ้นมาหนาตัวขึ้นเรื่อยๆนะฮะบางคนฉีดจมูกบางคนฉีดสะโพกฉีดหน้าอกมันก็จะเป็นก้อนๆไตๆเป็นตุยๆหนาๆหรือว่าเป็นคลื่นนะฮะซึ่งทรงก็จะไม่สวยงามผ่าตัดแก้ไขก็เรียกว่าบางครั้งอาจจะทำไม่ได้เลยเหมือนกับเสียไปเลย
ครับ อืม ครับ ตกลงแล้วเราทำจมูกมีกี่แบบนะครับคุณหมอได้พูดถึงแบบแรกคือฟิลเลอร์ไปแล้ว
ครับผม ได้ครับอันนี้เราก็ย้อนกลับมานั่นคือวิธีที่มาตรฐาน standard และก็ยังปลอดภัยที่สุด
ครับ
นะครับซึ่งถ้าจะเสริมจมูกให้ได้ผลดีให้ได้สวยยังไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่าการเสริมแบบปกตินะครับก็คือว่าการผ่าตัดแล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะฮะ
ซึ่งก็คือการ อืม
วัสดุที่ใช้ในการเสริมเนี่ยอาจจะมีหลายๆชนิดนะครับ ตัวที่นิยมที่สุดยังคงเป็นซิลิโคนซึ่งได้ผลดีที่สุด
ครับ
ซิลิโคนก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือเป็น อันนี้เป็นเขาเรียกว่า medical grade ก็คือเป็นซิลิโคนที่ผลิตมาเพื่อผ่าตัดใส่อวัยวะร่างกายคนไม่ใช่ซิลิโคนอุดรูรั่ว
ครับ อืม
ไม่ใช่ซิลิโคนแท่ง
ไม่ใช่ที่ไปซื้อตามห้างเมกะสโตร์ทั้งหลาย
ใช่ครับมัน คนละอย่างกันอันนี้เขาจะผลิตมาโดยเฉพาะนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็เป็นแท่งมาหรืออาจจะเป็นสำเร็จรูปก็ตาม
ขอจับหน่อยได้ไหมครับหมอ
ได้ครับเจอเลยฮะมันก็จะอาจจะ feel คล้ายๆยางลบ
อุ้ยเหมือนยางลบเลยนะฮะ
คล้ายๆยางลบครับ แล้วก็เราก็มาเหลาตกแต่งให้เหมาะกับสัดส่วนของโครงสร้างใบหน้าแต่ละคน
ของแต่ละคน
โดยดูที่โครงสร้างพื้นฐานของใบหน้าด้วยนะฮะ ดูที่ความชอบของคนไข้แต่ละคนว่าต้องการโด่งมากน้อยทรงประมาณไหน แล้วเราก็ปรับให้เข้ากับฐานกระดูก
ครับ
แล้วก็โครงหน้า แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเนื้อคนนั้นๆเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เท่าไหร่ ไม่ฝืนเกินไป ฝืนเกินไปถึงใช้วิธีนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน
ไม่อะไรเกินไปนะ
ไม่ฝืนจนเกินไป
ฝืนเหรอฮะ
ครับฝืนเกินไปเช่นบางคนจมูกสั้น มาบอกว่าอยากได้จมูกยาวๆ จมูกแค่สั้นอยากได้จมูกยาวสวยๆ
อืม
บางทีก็ทำไม่ได้ เพราะถ้าเราฝืนมากเนี่ย เนื้อตรงนั้นจะรับไม่ไหว แล้วมันก็จะบางลง
อืม
นะฮะอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของ บางจนใสหรือทะลุ เกิดขึ้นได้นะฮะอันนี้ก็ต้องทำโดย
อืม ครับผม
ย้ำว่าแพทย์ผู้ชำนาญอยู่ดีนะฮะต้องเป็นแพทย์ผู้ชำนาญดี
ครับ
วัสดุอื่นนอกจากซิลิโคนก็เป็นตัวอื่นๆ เช่น อันนี้ก็เป็น PTFE นะครับ ก็เป็นวัสดุที่ใช้เสริมอีกลักษณะหนึ่งคือไม่ได้เป็นวัสดุใหม่นะฮะ คือเป็นสิ่งที่ใช้อยู่แล้วในร่างกาย เช่นการผ่าตัดเส้นเลือดนะฮะ ใช้เป็นเส้นเลือดเทียมต่างๆนะฮะ ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยก็สามารถใช้ในการเสริมอวัยวะต่างๆได้
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีมานานแล้ว
จะรู้ได้ไงฮะว่าเราเหมาะกับอันนี้ชื่อผมจำชื่อไม่ได้ละอะไร
PTFE ฮะ
PTFE
ครับ
หรือว่าซิลิโคนมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร
คือ ซึ่งปัจจุบันผมว่าโดยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cost ค่าใช้จ่ายเนี่ยซิลิโคนเนี่ยก็ราคาจะไม่ได้ต่ำแต่ก็ไม่ได้สูงเกินไป แต่
ครับ
PTFE ราคายังสูงอยู่มากนะครับแล้วก็
อืม
ในเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดของคุณหมอแต่ละท่านต้องแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่าน บางท่านก็ใช้แต่ชนิดนี้
อืม
บางท่านก็ใช้แต่ชนิด บางท่านใช้ทั้งสองอย่าง
ครับ
นะฮะแต่ถ้าพูดถึง อันไหนที่เหมาะก็คือยังเป็นซิลิโคนอยู่
แล้วสำหรับคนที่จะมาทำล่ะครับมันมีข้อควรระวังหรือมีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดอะไรยังไงบ้างว่า
ครับ
อะไรควรอะไรไม่ควรทำได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยคุณหมอ
ครับ อันแรกก็คือต้องเช็คความรู้สึกเราจริงๆก่อนว่าจริงๆเราอยากจะทำศัลยกรรมที่มีเจตนาชัดเจนไหม ถ้าหากเรามีปัญหาเรื่องของแบบบางคนเข้าใจผิดว่า แฟนไปมีกิ๊กหรืออะไรต่างๆแล้วอยากจะให้แฟนกลับมาแล้วทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันไม่ตรงไปตรงมา
อืม มันอาจจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
อาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบพอทำแล้วปุ๊บผลดีหรือไม่ดีเขาก็ไม่พอใจนะฮะแต่ถ้าเรามีเจตนาที่ชัดเจนแล้วว่าโอเคเราเข้าใจแล้วว่าศัลยกรรมเนี่ยคือการผ่าตัดเข้าไปคุณหมอก็จะใส่ซิลิโคนเข้าไปให้มันดูโด่งขึ้นพอโด่งขึ้นเราอาจจะดูดีขึ้นทำให้หน้าที่การงานดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นอันนี้โอเคนะฮะและเราจึงต้องศึกษาต่อไปอีกว่า
อืมครับ ครับ
ผลภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะหรือผลที่ได้รับเนี่ยมันจะประมาณไหนถ้าเกิดผิดพลาดเรารับได้ไหม
ครับ
นะฮะนอกจากนี้ก็ต้องศึกษาว่าสถานที่เราจะไปผ่าตัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่คุณหมอมีความชำนาญไหมนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางไหมไม่ใช่หมอเถื่อนนะครับหรือเป็นหมอที่จบเฉพาะทางจริงๆนะฮะ
อืม ครับ
พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเรารู้ว่าผลการผ่าตัดจะได้ประมาณนี้เกิดภาวะผิดพลาดเราทำใจได้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงคืออย่าคาดหวังสูง
อืม
กับมันเพราะว่าถ้าบางคนเนี่ยมีความคาดหวังสูงในตัวว่าทำแล้วปุ๊บเนี่ยจะต้องสวยมากจะต้องแบบได้อย่างที่คิดเป๊ะมันจะไม่ได้อย่างนั้น เพราะการผ่าตัดเนี่ยไม่มีอะไร
อืม
100%
ครับ
นะครับแล้วก็พอเราได้สถานที่แล้วเนี่ยก็ลองมาดูว่า รูปทรงสไตล์ที่ชอบเราเป็นยังไงแล้วลองปรึกษาคุณหมอแต่ละท่านดูว่าสไตล์ที่ชอบอย่างเงี้ยมันเข้ากับหน้าเราไหมแล้วคุณหมอคงจะดูว่าหน้าที่เหมาะสมนะเข้ากับหน้าเราเราอย่าไปฝืนคุณหมอบางทีเนี่ยเราเข้าใจผิดว่าเราอย่างนี้แล้วจะสวยแต่จริงๆมันอาจจะไม่เข้ากับหน้า
ครับ
คุณหมอก็ปรับให้เข้ากับหน้าและเนื้อที่ไว้อีกทีนึง
มีไหมครับคุณหมอที่เดินเข้ามาแล้วแบบหนูอยากทำค่ะอยากทำแบบไหนคะไม่รู้ค่ะคุณหมอว่าแบบไหนดีอะคะ
มีครับถ้าอย่างนี้เราก็อาจจะเอารูปภาพให้ดูว่าประมาณไหนที่ชอบนะฮะเพราะบางทีเนี่ยเขาด้วยความที่ไว้ใจเรามากนะฮะไว้ใจคุณหมอที่จะผ่าตัดให้มากเนี่ยพอทำออกมาแล้ว
อืม
มันอาจจะไม่ได้ตรงใจตามที่เขาคิดเป๊ะนะฮะเขาคิดว่าทำเสร็จปุ๊บแหมน่าจะโด่งกว่านี้หน่อย
ครับ อืม
แหมน่าจะเตี้ยกว่านี้หน่อยนะฮะดังนั้นเนี่ยควรจะสื่อสารกับคุณหมอที่ผ่าตัดให้เราอย่างชัดเจนก่อนว่าเราชอบประมาณนี้เราไม่ชอบประมาณนี้ไม่ชอบยังไงเนี่ยบอกให้หมดนะฮะเห็นเพื่อนทำมาแล้วเกิดปัญหานู่นนี่ตรงนี้สูงไปนี่ไปเอาให้ชัด
อืม ครับ ครับ
นะฮะจะได้ใกล้เคียงกับความต้องการเราที่สุด
อีกนิดนึงนะฮะอันนี้อยากรู้เองแล้วสมมุติว่าทำเสร็จแล้วมันไม่ชอบอะคุณหมอมันสามารถปรับเปลี่ยนเอาเข้าเอาออกปรับไปปรับมามันมีข้อจำกัดไหมว่าทำได้กี่ครั้งอะไรแบบเนี้ย
คือมันอาจจะไม่ได้เป็นครั้งแต่ทางที่ดีทำศัลยกรรมเนี่ยถ้าตัดสินใจที่ทำแล้วเนี่ยควรจะทำแค่ครั้งเดียวนะฮะเพราะว่าถ้าทำผ่าตัดหลายครั้งเนี่ยยิ่งกระตุ้นให้เกิดการสร้างพังผืดเกิดขึ้น
อืม อืม
ความเสี่ยงในการอักเสบติดเชื้อบวมนานต่างยิ่งสูงขึ้นแล้วก็เจ็บมากขึ้นด้วยนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะว่าครั้งหลังๆเนี่ยพังผืดเยอะปุ๊บพอฉีดยาชามันจะเจ็บมากกว่าครั้งแรก ใช่ครับดังนั้นเนี่ยผลที่ดีที่สุดคือครั้งแรก
อ๋อ ครับ
นะฮะสมมุติว่าถ้ามันเกิดผิดพลาดจริงๆถึงแม้ว่าทำโดยหมอเฉพาะทางจริงๆแล้วมันก็อาจจะผิดพลาดได้เหมือนกันถ้าผิดพลาดถ้าต้องผ่าแก้ไขก็สามารถทำได้ถ้าผ่าด้วยวิธีการที่ถูกต้องโดยแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลงไปฉีดสารต่างๆที่มันแปลกปลอมต่างๆนะฮะ
ครับ
หรือใช้ผิดวิธีพวกนี้ผ่าตัดแก้ไขนอกจากไม่ได้แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายนะฮะถึงชีวิตได้นะฮะการทำศัลยกรรมเนี่ย
ครับผม ครับ
ไม่ได้ชักชวนให้ทำนะครับไม่ได้บอกว่ามันดีควรจะทำทำแล้วจะต้องดีผลมีผลดีเสมอไปก็มีทั้งข้อดีข้อเสียบางครั้งเนี่ยถ้าเรามั่นใจในตัวเองเราอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องพยายามที่จะไปทำนะฮะก็คือดูว่าเรา
ครับ
happy กับชีวิตเราแล้วเรามีความสุขไม่ต้องไปทำนะครับแต่ถ้าเรายังมีจุดบางจุดที่อาจจะถ้าทำแล้วเติมความมั่นใจให้เรามากขึ้นเราจะสามารถที่จะ
ครับผม
เข้าสังคมได้ดีขึ้นมีความมั่นใจขึ้นหน้าที่การงานเรามั่นใจในการพบปะคนก็ตัดสินใจทำไปแต่ขอให้ศึกษาให้ละเอียดก่อนทำเสมอนะฮะอย่าพลาดไปโดยเฉพาะหมอเถื่อนเนี่ยอย่าพลาดเด็ดขาดนะซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่ายังมีปัญหานี้อยู่อีกเยอะมากนะครับซึ่งพยายามที่จะ
ครับผม อืม อืม
สื่อสารตลอดเวลาว่าอย่าไปพลาดอย่าไปพลาดมันก็ยังมีมาเรื่อยๆ
นั่นน่ะสิฮะนะครับทั้งที่จริงๆแล้วมันก็มีตัวอย่างให้เห็นค่อนข้างจะเยอะนะครับออกรายการทีวีสัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์เยอะแยะเต็มไปหมดส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่
ครับผม
เอาสะดวกหรือแม้แต่ปัญหาหลักๆเลยเอาถูกนะครับอะไรที่มันดูถูกผิดปกติ มันมักจะผิดปกตินะครับขอให้สรุปไว้แบบนั้นเพราะฉะนั้นก็นี่แหละฮะมาหาผู้เชี่ยวชาญกันแล้วก็อย่างที่คุณหมอได้บอกผมคิดว่าสรุปได้อย่างชัดเจนไม่ได้มาชักชวนนะครับแต่ถ้าคิดจะทำจริงๆอย่างน้อยวันนี้เรารู้แล้วก็เข้าใจแล้วว่าอะไรคือสิ่งสำคัญแล้วก็เอาผู้เชี่ยวชาญมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วด้วยนะครับต้องขอบคุณนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับขอบพระคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเอาละครับตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงหน้ากับ Health Tips ซึ่งรออยู่ด้วยครับ
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่3นะครับกับ The Doctors Variety นะครับช่วงนี้ครับมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดีๆที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับในช่วงของ Health Tips ครับ
Health Tips วันนี้นะคะอยากจะนำเสนอเรื่องข่าวดังค่ะในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะกระแสข่าวของเหยื่อหมอเถื่อนฉีดฟิลเลอร์หรือว่าทำศัลยกรรมต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าฮอตฮิตติดระดับหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวเป็นหัวข้อข่าวที่น่าสนใจและเรียกได้ว่ากระทบกระเทือนวงการศัลยกรรมกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะข่าวน้องกระแตพริตตี้สาวสวยวัย 33 ปีเหยื่อหมอเถื่อนฉีดฟิลเลอร์เข้าสะโพกช็อกหมดสติจนเป็นเจ้าหญิงนิทราและก็ถึงแก่ชีวิตไปเรียบร้อยแล้วงานนี้ค่ะน้องกระแตนะคะเกิดอาการช็อกหมดสติสมองขาดออกซิเจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราค่ะหลังจากที่เข้ารับการฉีดฟิลเลอร์เข้าที่สะโพกกับหมอเถื่อนอดีตผู้ช่วยศัลยแพทย์ที่รู้จักกันดีในแวดวงศัลยกรรมว่าหมอป๊อป เหตุเกิดที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในย่านลาดพร้าวเรียกได้ว่าข่าวนี้เป็นข่าวกระแสดังจนคนทั่วประเทศถึงขั้นกลัวฟิลเลอร์กันเลยทีเดียวเป็นอย่างไรบ้างไปฟังความคิดเห็นจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ที่ผมทราบมาเนี่ยมีเข้ามาหลายทางบางคนก็แอบนำเข้ามาจากทางจีนทางอะไรเยอะแยะแล้วมันจะมาเป็นถุงๆ
ครับ
บางทีต้องบอกว่าซื้อมาเป็นกิโลแล้วก็มาดูดฉีดกันเลยก็มีนะฮะซึ่งสารนี้แน่นอนมันไม่ปลอดภัยเขาบอกไอ้ซื้อมาโลละ500 บาท1,000 บาท
โอ้ขายถูกจัง
แล้วมาคิด ใช่ครับแล้วเขาก็มาคิดราคาอีกอย่างหนึ่งให้บอกแล้วเขาก็บอกว่าเป็นฟิลเลอร์ของแท้บางทีก็ไขมันเทียมนะฮะบางทีก็บอกว่าเป็น
อืม
คอลลาเจนนะฮะซึ่งเราจะได้ยินบ่อยๆเลยแล้วก็คนก็ไปฉีดกันปัญหามันคือว่าพอฉีดปุ๊บมันไม่ได้เกิดปัญหาทันทีนะฮะ
ครับ อืม
อย่างถ้าสมมติเกิดปัญหาทันทีอย่างในเคสของน้องเขาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดมันไม่เกิดทันทีเนี่ยช่วงแรกมันจะดูเหมือนโอเคแต่สักระยะหนึ่งอาจจะ1ปี3ปี5ปี10ปีต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ครับ
นะฮะแล้วก็จะเกิดปัญหาเรื่องของเป็นคลื่นเป็นไตตะปุ่มตะป่ำไหลย้อยไปที่อื่น
ครับ
โยผิดรูปไปหมดอาจจะทราบสาเหตุที่แน่นอนได้ไม่ชัดนักนะ
อืม
เป็นจากอะไรได้บ้าง อันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าหากฉีดสารต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์ที่ถูกต้องเองก็ตาม
ครับ
หรือสารแปลกปลอมก็ตาม ถ้ามันหลุดเข้าไปในเส้นเลือดเกิดปัญหาแน่นอน ก็คือพอฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ยมันจะไหลไปตามกระแสเลือด ถ้าไปที่ปอดนะฮะก็ไปอุดตันการทำงานปอด ปอดไม่สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้ ก็อาจจะรู้สึกหายใจไม่ออกนะฮะถ้าไปสมองก็แน่นอนเหมือนสมองขาดเลือดก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือว่าถ้าไปอุดตามไปว่าปลายเส้นประสาทต่างๆ
ครับ อืม
เช่น อาจจะเคยได้ยินว่าฉีดที่ปลายจมูกหรือไหลไปที่ปลายอื่นตรงนั้นเนี่ยก็จะขาดเลือดไปเลี้ยง
ครับ
นะฮะก็จะมีเนื้อตายเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนเน่า
อืมครับผม
ครับนี่แหละฮะ นอกจากเรื่องของเขาไม่รู้วิธีการฉีดที่ถูกต้องจริงๆแล้วนะฮะฉีดด้วยความไม่ระวังแล้วสารที่ฉีดก็มีปัญหาด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ความคิดเห็นจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากๆเลย เห็นคดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ต้องเตือนแล้วก็ระวังให้ดีนะคะ ของถูกไม่ใช่ของดีแน่นอนนะคะ ที่สำคัญที่สุด การฉีดยาการรักษาการทำศัลยกรรมความสวยงามทุกชนิดนะคะ ต้องศึกษาให้ดีและให้อยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้วยค่ะ
เอาละฮะวันนี้นะครับคงจะได้มุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพรวมทั้งเรื่องของจมูกของเราด้วยนะฮะบางคนก็บอกว่าธรรมชาติดีที่สุดนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับมันไม่ได้มีข้อที่จะบอกว่าคนทำแล้วเป็นคนไม่รักตัวเองหรือคนที่ทำที่เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องความงามของตัวเองโอ้สารพัดเถียงกันไม่จบแต่เป็นอันว่าถ้าคิดจะทำอย่างน้อยต้องรู้และเข้าใจอย่างถูกต้องแหละครับว่าอันไหนมันมีข้อดีข้อเสียและมันเหมาะกับเราอย่างไรนะครับก็จะได้รอรับผลที่มันจะเกิดขึ้นและตามมาอย่างคนที่รู้แล้วก็เข้าใจกันจริงๆนะครับ มีคำถามข้อสงสัยอะไรนะครับอยากให้เราตามติดหรือหาคำตอบหาผู้เชี่ยวชาญมาฝากกันอย่าลืมนะครับส่งเข้ามาที่แฟนเพจของรายการหรือว่าอีเมลของรายการก็ได้ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับ The Doctors Variety วันนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยกับ PTT Group PTT Global Chemical ไทยออยล์และเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับรวมทั้งสถานที่สวยๆแห่งนี้ครับที่เราอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะครับนั่นก็คือโรงพยาบาลเวชธานีนั่นเองนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปกับ The Doctors Variety วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ